เป็นกระบะยกสูงที่ถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลย ขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ อันนี้ซึ่งบอกได้เลยว่าลายนี้นะคะ มันเป็นลายที่ดุดันมากๆ เป็นสีดำด้านตัดกันกับสีตัวรถนะคะ อ้อมจะใส่เป็นกันชนท้ายเหล็กให้กับลูกค้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องอ้อมที่ช่องคุณนายขายฟอร์ดอีกแล้วค่ะ และวันนี้จะพาทุกคนมาชมชุดแต่งนะคะของเจ้าตัว Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ที่บอกได้เลยว่ารุ่นนี้เป็นกระบะยกสูงที่ถูกที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งที่อ้อมจัดให้ในวันนี้นะคะ อ้อมบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ราคาขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะ บอกได้เลยว่าออปชั่นครบในราคานี้budget นี้นะคะ แล้วแต่งออกมาแล้วจะเป็นแบบไหนบ้าง ไม่รอช้าค่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ มาดูด้านหน้าของเขาก่อนเลยนะคะสำหรับกระจังหน้าของคันนี้ เป็นกระจังหน้าเดิมมาจากโรงงานที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford Next Gen Ranger เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะคะ พร้อมไฟส่องสว่างขนาดใหญ่ แล้วก็กระจังหน้าตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ซึ่งสีดำด้านเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของ Ranger ของ Ranger เอ็กซ์ แอล Plus เลยนะคะ แล้วก็โลโก้คำว่า Ford ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ อันนี้คือบอกได้เลยว่าสวยแบบเดิมๆลงตัวมาอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครชอบแนวนี้สไตล์เรียบหรูนะคะ แบบศูนย์ติดตั้งมาให้แบบโรงงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้อมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆอ่าสวยงามมากนะคะสำหรับด้านหน้าของคันนี้ แต่ไม่จบแค่นั้นเราจะพามาดูด้านข้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ อ้อมตกแต่งให้เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดขอบ ยี่สิบ นะคะ อันนี้ซึ่งบอกได้เลยว่าลายนี้นะคะ มันเป็นลายที่ดุดันมากๆ เป็นสีดำด้านตัดกันกับสีตัวรถนะคะ คือถ้าใส่ลายนี้เข้าไปอ้อมบอกได้เลยว่าจบกินขาดทุกลายเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบ บางคนก็ชอบสีทูโทน แต่ถ้าใครชอบแนวดุดันแบบไม่เกรงใจใครอ้อมแนะนำลายนี้เลยนะคะ เป็นสีดำด้านดุดุแบบนี้เลย แล้วก็ยางของเขานะคะจะเป็นยางโอตานินะคะ ซึ่งซีรีส์ยางของคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ ตัวนี้เป็นยาง all terrain หรือว่ายาง เอ ที นั่นเอง ซึ่งยางตัวนี้นะคะจะสามารถใช้ได้ทุกสภาพถนนเลย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบ หรือว่าทางขรุขระออฟโรดนะคะ เรียกได้ว่าพร้อมลุยทุกเส้นทางเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครอยากจะได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือขอบ ยี่สิบ ก็คือว่าไม่ต้องยกนะคะ เพราะว่าน้องเป็นยาง เอ ที แล้วก็ไม่เบียดซุ้มล้อนะคะ อันนี้คือหล่อแบบเต็มซุ้มกันไปเลยนะคะ ขอบ ยี่สิบ แบบไม่ยกมันจะเต็มซุ้มมากๆ แล้วก็ดูดุดันนะคะ แล้วก็มันจะดูบึกบึนมากๆเลยนะคะ ช่วงล่างเดิมปีกนกเดิมนะคะ คันนี้เราไม่ได้ปรับเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็คือหล่ออยู่แล้ว แล้วก็ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ จะเป็นคิ้วล้อสีดำด้านขนาด สาม นิ้วนะคะ อันนี้ก็จะติดตั้งมาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแก้มตัวนี้นะคะ จะบ่งบอกถึงเทอร์โบนะคะ อันนี้จะเป็นคำว่าเทอร์โบมาให้เป็นสีโครเมียมนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าเด่นมากๆ ถ้าตัดกับสีดำของตัวรถสวยมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างหรือกระจกหูช้างของเขานะคะ อันนี้จะมีไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกนะคะ โดดเด่นแล้วก็เวลาใช้งานนะคะ อ้อมบอกได้เลยว่าดีมากๆ ดีเยี่ยมมากๆนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดก็ติดตั้งมาให้พร้อมใช้งาน ตัวราวหลังคาจะใส่เป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกันกับสีตัวรถ แล้วก็ในส่วนของเบ้ารองมือเปิด อันนี้ก็จะใส่เป็นสีดำด้านนะคะกันรอยเวลาใช้งาน แล้วก็มีตัวหนังสือคำว่า Ranger อันนี้จะเป็นสีดำด้านสีเดียวกันกับเจ้าตัวชิ้นงานเลย ซึ่งอันนี้มันก็จะดูคมเข้มมากยิ่งขึ้นเวลาใส่เข้าไปในตัวรถของเรา อ่าแล้วก็บันไดข้างนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเป็นรถ Ford นะคะ เขาจะใส่ใจรายละเอียดมากๆ ตัวนี้ถ้าทุกคันที่เป็นรุ่นที่ยกสูงนะคะ เขาจะใส่บันไดข้างมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็บันไดข้างจะถูกออกแบบมาสำหรับ Next Gen Ranger มันจะมีกันลื่นมาให้เรียบร้อยนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าใช้งานแบบคุ้มมากๆนะคะ บอกเลยว่า Ford คิดมาให้คุณแล้วอ่านะคะ แล้วก็สำหรับ roll bar คันนี้นะคะ อ้อมใส่เป็น roll bar ของยี่ห้อ Outlander นะคะ สีดำด้านทรงขายาว เพิ่มฟังก์ชันการใช้งานให้กับลูกค้านะคะ ให้ลูกค้าใช้งานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ สำหรับด้านหลังของคันนี้นะคะ อ้อมจะใส่เป็นกันชนท้ายเหล็กให้กับลูกค้า ซึ่งเดิมๆจะยังไม่มีกันชนท้ายมาให้ แต่ว่าอันนี้อ้อมเพิ่มเติมเป็นเหล็กให้เลยนะคะ เป็นยี่ห้อของ Outlander ยี่ห้อเดียวกันนะคะกับ roll bar เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นสีดำด้านตัดตัดกันกับห่วงที่เป็นสีแดงนะคะ อ่าโดดเด่นมากนะคะสำหรับเจ้าตัวกันชนของเรา แล้วก็ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนมีมาให้นะคะ ตรงนี้กระบะของเขานะคะ อันนี้อ้อมบอกเลยว่าเน้นใช้งานจริงๆ เพราะว่าตรงซุ้มล้อนะคะ ถูกออกแบบให้เล็กลง แล้วก็รุ่นใหม่ Next Gen สามารถใส่พาเลตได้ทั้งชิ้นเลย ใส่พาเลตได้ทั้งอันเลยนะคะ ซึ่งเหมาะกับการบรรทุกมากๆนะคะ ใครที่มองหารถนะคะ ที่สำหรับใช้งานอ้อมแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ จะขนจะอะไรก็แล้วแต่นะคะ คันนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของขอบ ขอบกระบะนะคะ ทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะคะ อันนี้เขาจะมีตัวที่สามารถให้ลูกค้าเพิ่มฟังก์ชันเนี่ยมีไม้บรรทัดมาให้นะคะ เวลาลูกค้าจะทำงานเป็นงานก่อสร้างงานรับเหมาอะไรต่างๆนะคะ อ้อมบอกได้เลยว่าตัวนี้ใช้งานง่ายมากๆอ่ะแล้วก็เขาจะมีตรงที่ให้ลูกค้าสามารถเพิ่มออปชันเสริมที่เดี๋ยวจะพาชมความหล่อรอบคันอีกรอบนึงเลย ถ้าใครอยากจะได้ชุดแต่งแบบหล่อๆแบบนี้นะคะ ในรถที่จะเอาไปใช้งานของเรานะคะ แล้วก็พร้อมเป็นรถคู่ใจลุยกับเราไปในทุกสภาพถนนเลยนะคะ อ้อมบอกได้เลยว่าต้องเป็นคันนี้ค่ะ แล้วก็ต้องแต่งกับอ้อมเท่านั้นนะคะ โทรด่วนมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า ห้า สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เลย หรือว่าจะแอดไลน์ inbox มาคุยกันก่อนได้หมดเลยนะคะ อ้อมสามารถจัดให้นะคะชุดแต่งแบบที่ลูกค้าอยากได้ตาม budget หรือว่างบที่ลูกค้ามีได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ แล้วก็มาชมคลิปรีวิวรถหล่อๆแบบนี้นะคะ เจอกันค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ